นักเวทสายฟ้า นักเวทสายฟ้าเป็นวิชาที่มีเกียรติที่สุดในทวีปนี้เหมือนกับข้าเลย ชายคนนั้นเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วจริงๆ เจ้าบ้า เจ้าคิดว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้หรือไง บอลสวรรค์สายฟ้า ว้าว สวรรค์ชั้นที่3ช่างเป็นนักเวทสายฟ้าอายุน้อยที่เก่งกาจจริงๆ แต่ก็ไม่เท่าข้าหรอกนะ เสียงคำรามของมันดังมาก ยังไม่ตายอีกงั้นหรือ นี่มัน มาอีกตัวงั้นหรือ ตัวแรกยังจัดการไม่ได้ กลับมีอีกตัวโผล่เพิ่มขึ้นมา จบแล้วชีวิตข้า ถอยมาก่อน ขอบคุณมาก จัดการกันคนละตัว ตกลง นี่เจ้าต่อสู้ระยะประชิดหรือ ระวัง การต่อสู้ระยะประชิดมันอันตรายมาก สายฟ้าฟาด ระดับจิตวิญญาณ นักเวท ก็นะ แต่ข้าก็ยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่หรอก จะโจมตีข้าหรือ เจ้าคิดว่าข้าจะสามารถเอาชนะมันได้หรือไม่ เจ้ามัวพูดเล่นอะไร รักษาระยะห่างไว้แล้วคอยโจมตีด้วยการร่ายคาถา ระวังตัวด้วย แย่แล้ว สายฟ้าฟาด ข้าบอกให้เจ้ารักษาระยะห่าง รีบถอยออกมาเร็ว อะไรนะ ถ้าเจอแบบนี้เข้าไป เจ้าจะยังสามารถทนมันไหวไหม สายฟ้า ฟาด สุดยอด 1 2แล้วก็ 3 ชนะ ข้ามีนามว่าเจ้าซื่อเซนขอบใจเจ้ามากที่ช่วยเหลือข้า ข้าก็แค่ผ่านทางมาเท่านั้น ข้าชื่อซูเฟิง ซูเฟิง คนรับใช้ ไม่สิ แล้วคนรับใช้อย่างเขาจะเอาฝูจวนมาจากไหน พี่เฟิง ท่านอยู่ระดับไหนของสำนัก ด้วยความแข็งแกร่งของพี่เฟิง ท่านน่าจะมีชื่อเสียงในสำนักแห่งนี้มานาน ไม่หรอกไม่หรอก ข้าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก และข้าก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร พี่เจ้า ผู้ฝึกยุทธระดับจิตวิญญาณคนอื่นๆ พวกเขาตัวกันอยู่ที่ไหน พี่เฟิงคงจะสนใจถุงต่างมิติสินะ ข้าก็พอสนใจเล็กน้อย อยู่ที่นั่นอยู่ห่างออกไปประมาณ5 ลี้น่ะ พี่เจ้า ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ท่านพี่ เมื่อครู่นี้ซูเฟิงใช่หรือไม่ ท่านพี่ เจ้าแน่ใจหรือ ข้าแน่ใจ ข้าเห็นเขาวิ่งผ่านไปเมื่อครู่ แต่ซูเฟิงมันเป็นแค่คนรับใช้ มันจะเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร มันจะเข้ามาได้อย่างไร ไม่สำคัญ แต่ตอนนี้โอกาสกำจัดมันมาแล้ว ท่านพี่ ท่านคุ้นเคยกับพวกที่อยู่ในบัญชีรายชื่อสีแดง ข้าว่าท่านไปขอให้พวกเขาช่วยจัดการซูเฟิงสิ นี่เจ้ากำลังสอนข้าเช่นนั้นหรือ ข้าไม่กล้า ซูเฟิง ฮึ ฐานของบัญชีรายชื่อสีแดง ถึงแล้ว ท่านพี่ ชายสองคนที่พี่กล่าวมา พวกเขาจะยอมช่วยเราหรือ ข้ากับพวกเขาค่อนข้างสนิทกัน พวกเขาจะต้องยอมช่วยข้าแน่ ซูเฟิง เจ้าโชคดีมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้เจ้า